Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ยามเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับจอยอิสราวรเวชสกุลค่ะ จอยจะมาพูดถึงทักษะที่เราทุกคนนะคะ ควรมีไม่ว่าจะเป็นในอดีต ปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม นั่นก็คือทักษะของการปรับตัวนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างรวดเร็วเนี่ย ความสามารถในการปรับตัวเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะทำงานในการที่จะใช้ชีวิต ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีทักษะนี้นะคะ สามารถปรับตัวได้เร็วเนี่ย เรียกได้ว่าเราจะเป็นคนที่มีความได้เปรียบในการทำงานมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีทักษะนี้นะคะ เราไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะเราสามารถสร้างหรือพัฒนาทักษะนี้ได้นั่นเอง วันนี้นะคะ จอยก็เลยมี 4 เทคนิคนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะสามารถปรับตัวได้ในการทำงานของเราหรือในการใช้ชีวิตของเรานั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 1 คือให้เราเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพราะว่าความพร้อมในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยคือเรื่องสำคัญมากๆเลยในการปรับตัวในการทำงาน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานของเรานะคะ เราจะได้พบเจอกับคนจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้จักเปิดใจให้กว้างเอาไว้นะคะ ลดอคติลงนะคะ เพื่อสร้างมิตรภาพใหม่ แล้วก็เรียนรู้จากคนใหม่ๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ดี ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ แล้วก็ทำให้งานที่เกิดผลเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคที่2ค่ะ คือเราเนี่ยต้องรับฟังคำวิจารณ์จากรอบด้านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำวิจารณ์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกกลัว แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกท้อแท้ในการทำงานได้นะคะ แต่การรับฟังคำวิจารณ์จากรอบด้านเนี่ยก็เป็นอะไรที่สามารถสร้างแรงผลักดัน ให้เราสามารถเอาคำวิจารณ์เหล่านี้เนี่ยมาคิดทบทวนปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้นะคะ ดังนั้นการที่เรากล้ารับคำวิจารณ์เนี่ยก็จะสามารถช่วยเราเนี่ยกับทีมของเราประสบความสำเร็จแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ คือเราต้องมี growth mindset ค่ะ คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset เนี่ยจะเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งนะคะ เพราะไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ เขาเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถปรับตัวได้ทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมยอมรับกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะช่วยในการผลักดันขีดจำกัดของตัวเขาเองเนี่ยให้ขยายกว้างออกไปอีกนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่พร้อมจะรับความวิจารณ์ หรือคำวิจารณ์เนี่ยอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเอาตรงนี้กลับมาพัฒนาเนี่ยให้เก่งขึ้นอีกได้นะคะ และเทคนิคข้อสุดท้ายนะคะก็คือต้องเป็นผู้ฟังที่ดีให้ได้ค่ะการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับไอเดียต่างๆมากมายเลยนะคะจากคนรอบตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นไอเดียที่มันอยู่ในกรอบหรือไอเดียที่อยู่นอกกรอบก็ตามซึ่งคนที่ปรับตัวได้เก่งเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อเปิดใจรับสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอามาปรับนะคะเพื่อให้เป็นเทคนิคในการทำงานของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมได้นะคะและนอกจากนี้เนี่ยการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการสร้างความกระตือรือร้นเนี่ยให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกประทับใจได้ด้วยเนาะ เพราะเราเนี่ยก็จะตั้งใจนะคะในการรับสารตั้งใจฟังนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ4เทคนิคเนาะที่จะทำให้เราอะค่ะสามารถพัฒนาทักษะการปรับตัวของเราได้นั่นเองนะคะมีอะไรบ้างก็คือ 1. เราต้องเปิดใจพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 2. เราต้องกล้ารับฟังคำวิจารณ์จากรอบด้าน 3. เราต้องมี growth mindset และ 4. เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะเชื่อว่าถ้าเรานะคะได้ลองเอา4เทคนิคนี้เนาะไปลองปรับใช้กับตัวเองนะคะเชื่อว่าเราจะเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่มีทักษะในการปรับตัวที่ดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวไปกับโลกยุคปัจจุบันเนี่ยได้อย่างทันแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ถ้าเราฟังนะคะแล้วเรารู้สึกชอบนะคะจอยฝากเรากดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้กันแล้วมาพบกับเรื่องราวดีๆกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ